พวกคุณเข้ามาได้ยังไงอะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่มันอะไรกันพรีม
พี่อาพูดแบบนี้ได้ยังไงคะ ก็พี่อาเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะคะ
พี่จำได้ว่าพี่ดื่มแก้วหนึ่ง แล้วพี่ก็เมามาก แล้วพรีมก็พาพี่ขึ้นมา แล้วพี่ก็หลับไป
เธอวางยายะ
นี่นึกว่าละครนะคะเนี่ยนางร้ายวางยาพระเอก
ผู้หญิงดีๆเขาบ่เฮ็ดจังซี่ดอก
ยายว่าผิดคนแล้วล่ะค่ะ ผู้ชายดีๆอ่ะเขาไม่ทำตัวแบบนี้หรอกค่ะ คุณอ่ะเลิกกับพรีมแล้ว แล้วอีกอย่างตอนนี้พรีมก็คบกับอากฤษ คุณอ่ะ มีอะไรกับแฟนคนอื่น
เฮ้ย มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
แอนนี่ ยาไม่ได้ทำแบบนั้นหรอก
แดดเลิกเข้าข้างเขาเถอะค่ะ ก็รู้อยู่ว่าอะไร มันเป็นอะไร แอนนี่เคยคิดนะคะ ว่าอากฤษอ่ะไม่ใช่คนดี แต่แอนนี่คิดผิดค่ะ คุณ น่ารักกิ
อันนี้
อันนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
พี่ อา พี่
ไม่น่าจะทำแบบนี้เลยนะพรีม
โอ้ยใจเย็นๆไหวเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวลูก แอนนี่ นี่ฟังกันบ้างสิลูก ปล่อยค่ะ แม่เลิกเข้าข้างเขาได้ไหมคะ
แอนนี่ก็สงสัยถูกต้องแล้วนี่ลูก ว่าพี่มันเขาโทรหาแอนนี่เฮ็ดหยังนี่ไงคือคำตอบ ก็ย้อนว่าเขาอยากให้หนูเนี่ยเข้าใจพ่อยะผิด
อันนี้ตาสว่างแล้วค่ะยาย ผู้ชายคนนั้นอะมั่วกับแฟนคนอื่นค่ะ
แต่น้องแอนนี่คะ อาการของยะเนี่ยโดนวางยาชัดๆเลยนะคะ
โอ้ยโดนวางยาอะไรล่ะคะ คุณสัตยาน่ะเมาค่ะ
ระวังระวังพ่อยะ พ่อยะ
ผมไม่ได้เมา ผมถูกวางยานะครับ
ฉัน ไม่เชื่อ คุณ
อันนี้ แอนนี่
หนูพิมพ์ถ้ายายรู้อย่างเงี้ยนะวันนั้นที่โรงพักอะ ยายให้หลานยายเอาเรื่องหนูไปแล้ว
ยาย เราเป็นผู้หญิงด้วยกันยายก็น่าจะเห็นใจพรีมนะคะ ไม่น่ามาด่าพรีมซ้ำแบบนี้เลยอะ
ไม่ต้องพูดแล้วค่ะแม่ คนแบบนี้เกินจะเยียวยา แอนนี่ แอนนี่
น้องแอนนี่คะ
พรีม เราไม่ใช่เพื่อนกันอีกแล้ว
BUGABOO อินเตอร์